ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้ให้มาน้อยหางนะพี่น้องเด้อเน้นๆมาเลยนะครับ ปู่ศรีสะเกษ ไม่ต้องกลับอีกต่างหากคนที่พี่น้อง ครับมื้อนี้โอ้วันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สองมิถุนายนหกแปด ลาวพัฒนาออก สามเจ็ดสาม หนึ่งหนึ่งเก้า ครับเลขล่างก็ออกสามหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับของปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมาพี่น้องหลุดนะครับ หลุดเดียวว่าก็ไปเข้าทั้งนั้นนี่พี่น้อง นี่นะครับวันจันทร์ที่สองมิถุนายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งลูด เจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ดพี่น้อง เจ็ดกับบ่มาแปดกับบ่มานะพี่น้องเนาะ ครับชุดวิ่งมีแต่สามตัวเดียวพี่น้อง ครับแต่ว่าเจ็ดสามสามเจ็ดได้พี่น้องเด้อ ครับพี่น้องทั้งอุบลนะครับเนาะทั้งอำนาจเจริญหรือทั้งใดอีกนะพี่น้องเพิ่นเอาเป็นเลขล่างนะครับสามเจ็ดเจ็ดสาม นะครับ ครับมื้อนี้กับปูส่งไม้แล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับวันพุธ ครับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ส่วนชุดวินนะพี่น้อง ศูนย์หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ด ระวัง สี่นะครับ ครับพี่น้องก็ลองจับเอาได้พี่น้องเด้อห้าศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองห้าสองหกสองเจ็ด อันนี้ในชุดวินแต่ว่าปูให้ระวังไว้สี่ พอเทื่อสี่มา แค่นี้นะพี่น้อง ครับมาเบิ่งปูจับคู่ให้บานพี่น้องเขียนเขียนเน้นๆเลยนะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด นะครับ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด นี่ครับปูจับให้ซ้ำนี่นะครับสี่หาง ครับปูเน้นให้ฟันธงตัวเดียวพี่น้อง ศูนย์เจ็ดนะครับ ครับเป็นไงพี่น้องชัดเจนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวว่าก็เบิ่งเบิ่งไปน้ำได้พี่น้องได้ชุดวินของปูนะครับ สองห้าสองหกสองเจ็ดตัวพี่น้อง เพราะว่าปูศูนย์เน้นศูนย์กับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าคอยปังปังเด้องวดนี้เนาะพี่ปูเนาะ ครับปูว่าไม่ต้องกลับเด้อพี่น้อง ตรงๆเลยว่าท่าน นะครับ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สี่มิถุนายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งพี่น้อง เอาชุดวิ่งก็ตามนั่นละ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับประเตรียมผมเจเบิ้งกันพี่น้องเนื้อปูบนทรงมาให้นะครับ นี่ครับสี่มิยอหกแปดสูตรใหม่สูตรสองพี่น้องลาวพัฒนา วิ่งศูนย์กับหนึ่ง ชุดวิ่งศูนย์หนึ่งสองห้าหกเจ็ดระวังสี่ ครับศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเน้นศูนย์เจ็ดพี่น้อง ไม่ต้องกลับ ปู่ศรีสะเกษ ชัดเจน นะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยให้ปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม